ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Memory Roleplay นะครับ ตอนนี้ผมก็หาเซิร์ฟลงจนได้แล้วนะครับ อุ๊ย แล้วอะไรอะไรที่ถืออยู่ในมือ อ๋อ ไม้กอล์ฟเองเหรอ ลงมาวันแรกก็จัดไม้กอล์ฟซะแล้วว่า อืม ก็วันนี้ผมก็ไม่มีเลยครับ ว่าจะมาแบบ มาฟงมาฟาร์มหน่อยละกัน เออวันเนี้ย มาแบบเออมาฟาร์มก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเลยว่าแบบ หาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่าพรุ่งนี้วันนี้ก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนเลยนะ ว่าตอนนี้เราเราควรแบบไปเก็บทรงเก็บส้มก่อนดีกว่าเนี่ย หาเงินตั้งตัวก่อนเป็นเนี้ยเป็นวัยรุ่นสร้างตัวก่อนละกัน ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ เก็บส้มครับ ถึงแล้วครับ เก็บส้มครับ เก็บสิครับ รอแล้วครับ วิ่งลงไปเก็บสิครับ อะไรฟะเซิร์ฟโดนยิงเฉย กลับมาแล้วกลับมาแล้วฮ่าโธ่จริงๆเซิร์ฟก็แก้แก้แค่แก้ยิงนั่นแหละ ผมเพิ่งเข้ามาเพิ่งมีเวลาเข้ามา ตอนเนี้ยผมได้ข่าวว่าในแก๊งผมมันมันมีเด็กกระโปรงอ่ะเด็กกระโปรงเด็กใหม่มันมาปากดีใส่อะไรเงี้ยผมผมก็เลยว่าผมเลยแบบต้องจัดแบบสั่งทรงสั่งสอนหน่อยดีกว่าแบบพวก เด็กกระโปรงข้างไข่ทั้งหลายเนี่ยมาถึงแล้ววะเอาวะไหนวะพวกเด็กกระโปรงทั้งหลายมันอยู่ไหนวะ อ่าชื่อขาวๆข้างล่างนั่นเองอ่ามันชื่อว่าอะไรวะน่ะมันชื่ออะไรวะบ้างวะนั่นอ่ะอะไรวะ ควยฟักยู เค โอ ดีว่า มันหยาบหน้าเกินไปแล้วขางหยาบหน้าเกินไปแล้ว พี่พี่ลองเริ่มผมขอปิดได้วะพี่ผมขอปิดได้วะขอปิดได้วะบ้าผมขอปิดได้วะไอคนเนี้ยขอปิดได้วะบ้าเดี๋ยวมันอุตส่าห์ได้ไม้กอล์ฟโดไม้กอล์ฟมาเนี่ยผมขอปิดมันพี่ผมขอปิดมันผมขอปิดมันแล้วมันวิ่งลงน้ำเฉยคืออะไรวะโอ
สุกี้หม้อรวมเฮียสุกี้หม้อรวม เฮีย วิ่งวิ่งเป็นโพไซดอน้เฮียไกลโพไซดอนแล้วอ๋อมีปัญญาแค่นี้อ๋อ
พี่ buff มันพี่พี่ buff มันพี่ buff มันเออเอาแม่งเอาแม่งเลย buff มันพี่มัน
ฮัลโหลครับทำคนตอนนี้ไม่มีปัญญาแค่นี้หรอครับก็ขึ้นมาดิครับก็สุดหล่อก็ขึ้นมาดิคนมีปัญญาแค่นี้หรอครับ
buff มันมันกระจอกอะมันวิ่งลงน้ำอะกระจอกอะ buff มันพี่จัดการมันจัดการมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมดักเองผมดักเดี๋ยวผมดักมันไม่กล้าขึ้นมาหรอกอ่า
ฮัลโหลครับสุดหล่อบ้านดอนครับ
ยืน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 ยอมอ่ะยืนยอมในการอุ้มก็เรียกฟองก็โดนกูฟาดไปดิทีเดียวแค่นั้นแหละทีเดียวแค่นั้นแหละพวกกระจอกทั้งหลายทีเดียวแค่นั้นแหละสัตว์ทีเดียวแค่นั้นแหละ
ไปคุกเข่าครับน้อ งฟังดิน้องมึงต้องฟังพี่นะเว้ยน้องมึงต้องฟังพี่นะเว้ย
ไอ้เหี้ยทีเดียวแค่นั้นแหละสัตว์ดูด้วย เออพี่บัฟมันไปพี่บัฟมันไปสัตว์พวกกระจอกทั้งหลายเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูด้วยรุ่นไหนสัตว์ไอ้เหี้ย
มึงต้องคุกเข่าเว้ยเดี๋ยวพี่ก็จบเว้ยน้องเฮ้ย เองมาด่าแก๊งพี่กลางมันไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยมันไม่ได้นะเว้ย
ยาแค่นี้เลยเวนไอ้โง่ มียาแค่นี้หรอไอ้เหี้ยบัฟกูดิสัตว์บัฟกูดิบัฟกูดิ
เฮ้ยมึงป่าดิแก
King of Day กำลังขึ้นโชว์ King of Day ก็ไม่ได้โม้ King of Day กำลังขึ้นโชว์ King of Day ก็ไม่ได้โม้